เรียกว่าคุ้มค่าสมการรอคอยนะคะสำหรับการรอชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคซึ่ง1ปีจะมีให้ชมเพียงแค่ครั้งเดียวค่ะในคืน 15 ค่ำเดือน 11 หรือว่าวันออกพรรษาวันนี้นะคะซึ่งก็มีประชาชนไปรอคอยเฝ้าชมปรากฏการณ์นี้กันอย่างคับคั่งทีเดียวนะคะโดยทั้งที่อำเภอโพนพิสัยและก็รัตนวาปีค่ะปรากฏว่ามีบั้งไฟพญานาคลูกแรกให้ชมกันตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 18:15 น.ที่ผ่านมานะคะบรรยากาศล่าสุดในช่วงค่ำนี้จะเป็นอย่างไรบ้างค่ะเราติดตามรายงานจากคุณยานิสาสิริมูลกุลกันนะคะคุณยานิสาคะเชิญเลยค่ะ
ที่2นะครับเทศบาลตำบลสร้างนางขาว
ประชาชนที่มาเฝ้ารอชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคที่บริเวณหน้าวัดไทยตำบลจุมพลอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายค่ะก็พากันส่งเสียงโห่ร้องเมื่อพบว่ามีบั้งไฟพญานาคปรากฏขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 19:25 น.
ลำที่ 3 องค์การบริหารส่วนตำบลจุมพล ลำที่4 องค์การบริหารส่วนตำบลวัดหลวง ลำที่ 5 องค์การบริหารส่วนตำบลชุมช้าง ลำที่ 6องค์การบริหารส่วนตำบลนาหนอง ลำที่ 7 องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งหลวงครับ ลำที่ 8 องค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าต่างคำและก็ลำที่ 9 องค์การบริหารส่วนตำบลเสริมนะฮะส่วน
ค่ะ ขณะที่บนเวทีก็ได้มีพิธีเปิดงานบั้งไฟพญานาคโลกประจำปี 2558 กันอย่างยิ่งใหญ่ตระการตาค่ะ
เรือไฟ แบบดั้งเดิมนะครับเรือไฟจากชุมชนต่างๆครับมี2 ลำนะที่สลับกันขึ้นมานี้นะฮะ
เมื่อเวลา 20 นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะนายอภินันท์โปรสยานนท์ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมได้เป็นประธานเปิดงานบั้งไฟพญานาคโลกประจำปี 2558 อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายค่ะแล้วก็ได้มีการแสดงพลุอย่างยิ่งใหญ่ตระการตากลางแม่น้ำโขง
มีชุมชนวัดหลวงพ่อนะครับชุมชนวัดไทยชุมชนโพชัย ชุมชนจอมพร ชุมชนศรีเกิด ชุมชนบ้านชุมพลนะครับบ้านเวิร์นบ้านจอมนางหมู่ 2 บ้านจอมนางเหนือหมู่ 16 บ้านแดงเนิน
จากนั้นก็ได้มีการปล่อยขบวนเรือไฟจำนวน 21 ลำค่ะ
บ้านถิ่นบึงนะครับสะพานเหล็ก และเยาวชนจังหวัดหนองคายครับ
โดยแต่ละลำได้มีการตกแต่งอย่างสวยงาม
สำหรับรางวัลนะครับก็ไม่น้อยเลยทีเดียว
สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่มาร่วมงานในวันนี้เป็นอย่างมากค่ะ
สำหรับรางวัลเรือไฟนะครับ ชนะเลิศนะครับ
และเมื่อเวลาประมาณ 19:25 น.
รุ่นใหญ่นะครับรุ่นความยาว 40 เมตรขึ้นไป
ค่ะประชาชนได้ส่งเสียงโห่ร้องหลังพบว่ามีบั้งไฟพญานาคปรากฏขึ้นค่ะหลังจากนั้นก็ได้มีบั้งไฟลูกอื่นๆตามมาแต่ไม่มากนัก
ความสูงไม่ต่ำกว่า 7 เมตร รางวัลชนะเลิศรางวัล 60,000 บาทนะครับ รองชนะเลิศอันดับ 1 50,000บาท รองชนะเลิศอันดับที่ 2 40,000 บาทรองชนะเลิศอันดับที่ 3 20,000 บาทนะครับส่วนเรือไฟ
ขณะที่ประชาชนที่มาเฝ้ารอชมบั้งไฟพญานาคที่อำเภอโพนพิสัย
ระดับชุมชนนะครับ
ก็หวังว่าในปีนี้จะมีบั้งไฟขึ้นไม่ต่ำกว่า 20 ลูกค่ะและตั้งใจจะรอชมไปตลอดทั้งคืนนี้ค่ะ
รางวัลชนะเลิศ 20,000 บาท รองชนะเลิศอันดับ1 15,000 บาท รองชนะเลิศอันดับที่ 2นะครับ 10,000 บาทและรองชนะเลิศอันดับที่3 5,000 บาท
และความเชื่อครับว่า
ก็เชื่อค่ะ เพราะว่าก็เคยมาดูแล้วนะคะ ก็คิดว่ามันต้องขึ้นแน่นอนนะคะ
บั้งไฟพญานาคเนี่ย
เห็นจ้ะเห็นทุกปีจ้ะ
แล้วปีนี้เห็นหรือยังครับ
อันปีนี้หัวก็เห็นลูกเดียวจ้ะเพราะว่าเพิ่นมาอยู่รัตนะขึ้นหลายดอกแล้วจ้ะโทรมาบอกกัน
และมีความเชื่อแค่ไหนครับ
ก็ คิดว่าเป็นคนเกิดอยู่นี่ก็คิดว่าเสื้อ100%อยู่จ้ะ
ไม่ได้คาดว่าจะเห็นกี่ดวงครับแต่ว่าคิดว่าน่าจะขึ้น น่าจะมีขึ้นมาให้เห็นครับ ก็ถือว่าได้ดูบรรยากาศครับ ครับครับก็ผิดหวังแค่ไม่ได้เห็นบั้งไฟ ครับ
เดินทางมาเป็นประธานใน
นอกจากที่อำเภอโพนพิสัยแห่งนี้แล้วค่ะก็ยังมีที่อำเภอรัตนวาปีซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งที่พบว่ามีปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นมากมากที่สุดในจังหวัดหนองคายค่ะ
พิธีเปิดงานนะโดยมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายท่านรองประสงค์พงษ์เคารพธรรม นะครับได้ เป็นประธานจัดงานมากล่าว รายงานต่อท่านประธานในพิธีนะครับ คืนนี้นะครับบั้งไฟพญานาคนะครับ
ซึ่งในปีนี้เองก็เป็นพื้นที่แรกที่ปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคขึ้น
ตามที่รายงานนั้นที่อบตชุมพลนั้นประมาณ 2-3 ลูกนะครับแล้วก็ที่ปากแม่หลวง
โดยคุณธีรพัฒน์แก้วลือของเราค่ะได้ไปติดตามบรรยากาศที่อำเภอรัตนวาปีมาติดตามให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ
1-2 ลูกดังนั้นในจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับหรือนั่ง
ครับคุณยานิสาครับตอนนี้บรรยากาศที่จุดชมบั้งไฟพญานาคบ้านตาลชุมตอนนี้คึกคักเต็มไปด้วยผู้คนทั้งในพื้นที่และนักท่องเที่ยวนะครับที่มารอชมบั้งไฟพญานาคที่ริมฝั่งโขงด้วยความยาวถึง 900 เมตรด้วยกันครับณจุดชมบั้งไฟพญานาคที่บ้านตาลชุมแห่งนี้นะครับในปีที่แล้วถือว่ามีสถิติสูงสุดคือ 123 ลูกสำหรับในปีนี้ลูกแรกของคืนวันนี้นะครับลอยขึ้นจากลำน้ำโขงตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 18:30 น.ลักษณะของลูกไฟเป็นลูกกลมๆคล้ายลูกแก้วครับสีแดงอมชมพูลอยขึ้นเหนือน้ำโขงได้สักระยะหนึ่งก็จะหายไปโดยลักษณะของการลอยจะลอยขึ้นเป็นครั้งๆระยะห่างของแต่ละครั้งไม่เท่ากันนะครับ บางครั้งขึ้น2ลูกบางครั้งขึ้น3ลูกและทุกครั้งที่มีบั้งไฟพญานาคขึ้นก็จะมีเสียงฮือฮาจากชาวบ้านและนักท่องเที่ยวที่รอชมบั้งไฟพญานาคล่าสุดครับมีบั้งไฟพญานาคโผล่ขึ้นจากลำน้ำโขงแล้วกว่า 20 ลูกครับ
ก็ดีใจค่ะ แบบไม่เคยเห็นน่ะ ตื่นเต้น ดีใจมาก
ปีนี้เห็นมากี่ลูก
ก็17 ลูกอย่าง จ้าดีใจมาก ครั้งแรกเลยอ่ะ เพิ่งมาครั้งแรกเนี่ย
สำหรับฝั่งสปป.ลาวนะครับก็มีการจุดพลุเรื่อยๆตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมา คุณผู้ชมครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้คือฝั่งสปป.ลาวนะครับซึ่งเขาก็ได้รอดูบั้งไฟพญานาคเช่นเดียวกับประเทศไทยเหมือนกันครับและนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่จุดชมบั้งไฟพญานาคที่บ้านตาลชุมแห่งนี้ตอนนี้กลับไปที่คุณยานิสาครับ
4วันสุดท้ายครับชมการแข่งขันเรือยาวรุ่นใหญ่ 55 ฝีพายครับ
ขอบคุณค่ะคุณธีรพัฒน์สำหรับบรรยากาศที่อำเภอรัตนวาปีค่ะซึ่งคุณธีรพัฒน์ก็รายงานกลับมาล่าสุดค่ะที่บริเวณที่คุณธีรพัฒน์อยู่ก็คือที่ตำบลรัตนวาปี
ก็จะมีการถ่ายทอดสดเช่นกันนะครับ ในสนามนี้ นะที่ 3เจอกันแน่นอนนะครับที่นี่ นะครับ 55 ฝีพาย ชิงเงินรางวัลแสนนะครับชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
ขณะนี้ก็มีบั้งไฟขึ้นเป็นจำนวนกว่า 40 ลูกแล้วค่ะ
สยามบรมราชกุมารีนะครับวันสุดท้ายของงานนะครับ
ส่วนที่อำเภอโพนพิสัยที่ดิฉันอยู่ตรงนี้ค่ะก็เป็นจุดที่จัดงานบั้งไฟพญานาคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจังหวัดหนองคายก็ยังคงมีการแสดงบนเวทีไปตลอดค่ำคืนนี้ค่ะ
ครับก็คง ไม่เป็นการเสียเวลาครับอาจารย์ดนตรีพร้อมแล้วนะครับกับคอนเสิร์ตด้านหน้าเวทีของ ทีมงานเอกภพ และก็นัมเบอร์วันครับขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงคอนเสิร์ตของทีมงานนัมเบอร์วันและเอกภพครับ
สำหรับบรรยากาศที่อำเภอโพนพิสัยขนาดนี้ค่ะ ยิ่งดึกก็ยิ่งคึกคักค่ะ นอกจากที่ประชาชนจะรอชมบั้งไฟพญานาคแล้ว บนเวทีก็ยังมีการแสดงดนตรีจากศิลปินจำนวนมาก รวมถึงมีการจัดบูธจำหน่ายสินค้าและอาหาร ตลอดริมฝั่งโขงทั้ง 2 กิโลเมตรค่ะ ค่ะและนี่ค่ะและภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ค่ะ ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆค่ะ ที่บริเวณหน้าวัดไทยอำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายค่ะ ซึ่งก็มีประชาชนจำนวนมากมาร่วมกิจกรรมภายในงานกันตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ ค่ะและนี่ค่ะก็เป็นบรรยากาศสดๆค่ะที่บริเวณหน้าวัดไทยอำเภอโพนพิสัยค่ะซึ่งก็มีประชาชนจำนวนมากค่ะที่นอกจากจะมารอชมบรรยากาศของบั้งไฟพญานาคความสวยงามของประเพณีการไหลเรือไฟแล้วก็ยังมาชมการแสดงบนเวทีกันอย่างสนุกสนานค่ะซึ่งในค่ำคืนนี้ค่ะก็ยังคงมีการแสดงต่อเนื่องไปตลอดทั้งคืนเลยค่ะ ค่ะและทั้งหมดนี้ค่ะก็คือบรรยากาศงานบั้งไฟพญานาคโลกประจำปี 2558 ที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายในวันนี้ค่ะช่วงนี้กลับไปที่สถานีค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณยานิสาสิริมูลกุลนะคะก็รายงานบรรยากาศของการชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคที่จังหวัดหนองคายนะคะ